สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเล่าเรื่อง เล่าไปเรื่อยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องเล่านิดหน่อยนะก็ตามภาพนะเกี่ยวกับสุสานในโอกินาวานะครับ ก็เป็นสุสานที่ แปลกตากว่าทุกที่ที่เคยเห็นนะครับคือ เป็นสุสานที่ อยู่ทุกที่ของโอกินาวานะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่บนเนินเขานะครับ แต่ถ้าเรา ปั่นจักรยานหรือขึ้นรถไฟฟ้าหรือขึ้นรถบัสไปตามท้องถนนเนี่ยเราก็จะเห็น อาอาจจะไม่มากมายขนาดในภาพนี้นะครับบางที่ก็หนึ่ง หนึ่งสุสานสองสุสานกระจายกันอยู่ตามตลาด ตามข้างเซเว่นก็มีนะครับหรือหลังโรงเรียนอย่างนี้ก็มีนะครับ ก็ ไม่อ่า ก็ไม่รู้ว่า หลักของเขาในการสร้างเนี่ยแต่โบราณเป็นยังไงนะครับถ้า เทียบกับบ้านเราก็จะเกี่ยวข้องกับวัดเนาะถ้าเป็นศาสนาพุทธ ก็จะเอาไปไว้ ที่วัดหรือ กำแพงรอบวัดนะครับถ้าเป็น ชาวพุทธไทยของเรานะฮะ แต่ที่โอกินาวาเนี่ย ก็จะแตกต่างกับ สุสานที่โอกินาวาเนี่ยก็จะแตกต่างกับ ทาง เมนแลนด์นะฮะหมายถึงทางโตเกียวทาง แผ่นดินใหญ่นะซึ่งไม่ใช่เมืองเกาะก็คือโอกินาวาเนี่ยเป็นเมืองเกาะนะครับ คือทางเมนแลนด์สุสานแบบนี้เนี่ยเขาก็จะเก็บไว้ที่วัดนะฮะแล้วก็พระก็เป็นผู้ดูแลนะฮะ แต่ที่โอกินาวาเนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องกับวัดเลยนะครับไม่ไม่เกี่ยวข้องทั้งวัดพุทธวัดคริสต์อะไรนะจะเป็น ที่เฉพาะของชาวบ้านของเอกชนของ บริษัทเลยนะฮะซึ่งมา มีที่ตรงนี้แล้วก็มาบริหารจัดการเกี่ยวกับสุสานเหล่านี้นะครับ ญาติของผู้เสียชีวิตก็เพียงแค่มาติดต่อนะครับแล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็คงจะ เตรียมพระไว้นะคือแต่เกี่ยวกับพระนะฮะแต่ว่าที่ดินเนี่ยไม่เกี่ยวกับวัดนะฮะเกี่ยวกับพระเพียงว่าวันที่เอา กระดูกเข้ามา เข้ามาบรรจุในสุสานเนี่ยนะครับก็เฉพาะ ช่วงนั้นวันนั้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นมาก็ทั้งญาติผู้เสียชีวิตนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพระอีกเลยนะครับก็ พอ อัฐิอยู่ในสุสานแล้วก็แต่ละปีญาติญาตินะครับ ก็จะมา ทำพิธีนะครับทำพิธีที่หน้าสุสานนะครับก็ โดยทั่วไปหนึ่งปีก็มาสองครั้งนะครับ ครั้งแรกจะเป็นช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ช่วงเดือนมีนาคมนี้จะมีชื่อเรียกพิธีว่า ชีมีนะครับก็ญาติญาติก็ นำอาหารนำผลไม้นะครับดอกไม้ธูปเทียนมา เคารพ ทักทาย พูดคุยกับ ญาติผู้ เสียชีวิตไปแล้วนะครับแล้วก็อาหารที่นำมานั้นก็ มา ก็ร่วมรับประทานกันตรงหน้าสุสานเลยนะครับ ก็ญาติญาติมากันหลายคนก็นำอาหารมาด้วยก็วัน ที่เรียกว่าชีมีเนี่ยก็ทานอาหารร่วมกันตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นช่วงเดือนมีนาคมนะครับ และอีกช่วงก็จะเป็น ช่วงสิงหาคมนะ สิงหาคมนี่ก็มีชื่อเรียกพิธีว่า โอบนนะครับก็ ก็เป็นการ เรียกว่าพิธีที่ จุดธูปเทียนแล้วก็เชิญ ดวงวิญญาณของญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยมาที่บ้านนะครับมาที่มาที่บ้านของ ของญาติที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับแล้วก็บรรดา เครือญาติเนี่ยก็ จะมาที่บ้านนะครับ คือเอามาไว้สามวันนะครับ ช่วงสามวันนี้ก็ญาติที่เป็นเครือกันก็จะทยอยมาวันนี้บ้างวันโน้นบ้างแล้วก็มา พูดคุยทักทายนะครับญาติด้วยกันแล้วก็ ทักทาย ดวงวิญญาณของของผู้ตายนะที่ อัญเชิญมานะครับที่เชิญมาเรียกมาหรือชวนมานะครับ แต่ละปีก็จะมี สองพิธีนี้นะครับเดือนมีนาคือพิธีชีมี ชีมีนะครับเดือนสิงหาคมก็จะ ชื่อเรียกว่าโอบนนะครับ หลักๆเป็นอย่างนี้แต่ในความเป็นจริงก็พิธีนี้ก็ จืดจางลงไปนะครับ ก็ก็มีทำกันอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับอดีตแล้วในอดีต คนแก่รุ่น เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยก็ยัง ปฏิบัติกันอย่างเข้มข้นอยู่นะครับแต่ว่าคน รุ่นหลังๆมานี่ก็ ก็ปฏิบัติตาม ตามเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าตามความ สะดวกของตัวเองนะครับถ้ามีโอกาสก็ทำถ้าโอกาสไม่เอื้อก็ไม่ได้ทำนะ คนรุ่นหลังๆก็เป็นอย่างนี้นะครับ ครับที่ในภาพนี้ก็เป็น สุสานของพ่อตานะครับ เป็นพ่อของภรรยานะครับ วันนี้แม่ยาย ก็พามาคารวะนะครับ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับพิธี ชิมีหรือโอบนที่ว่าสักครู่นี้นะครับ อันนี้ เรียกว่านานๆ จะกลับมาที่โอกินาวานะครับ ก็มา คารวะ ดวงวิญญาณนะครับ มาทักทายมา พาหลานพาลูกมา บอกให้ มาแล้วนะ พักผ่อนให้สบายนะก็ กล่าวคำที่แบบดีงามต่อกันนะครับ แสดงว่ายัง เคารพรักและคิดถึงกันอยู่นะครับ
ตาคิดถึงจังเลย
อ๋อคิดถึงคุณตาเหรอ ลองบอกคุณตาสิคุณตาครับผมคิดถึง
นี่คุณตาครับผมคิดถึงคุณตาจังครับ
อ่าผมคิดถึงคุณตาครับ หลักการสร้างนะครับ หลักการสร้างเท่าที่รู้นะครับ ก็มีอิทธิพลมาจาก จีนอยู่เหมือนกันนะครับ คือ โบราณเนี่ย ก็มีการ เดินเรือค้าขายกับจีนนะครับ ในสมัยโบราณเลยนะครับ ก็คติการสร้างสุสานก็มีความเป็นจีนผสมอยู่นะครับ ความเป็นจีนผสมอยู่นะครับ อย่าง การตั้งไว้บนเนินเขานะครับแล้วก็หันหน้าไปทางทะเลหันหน้าออกน้ำ ก็อันนี้ก็เป็น หลักความเชื่ออย่างหนึ่งว่าเป็น ที่ตั้งที่ดีของสุสานนะครับ ก็ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็เรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จากกันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ